พฤติกรรมการใช้บุหรี่ไฟฟ้าของเด็กและเยาวชนไทย ซึ่งจริงเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายในประเทศไทย ปรากฏว่าเขาพบนะฮะคือบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเวลาซื้อต่อให้คุณซื้อแล้วอ่ะคุณก็ต้องเติมน้ำยามัน เพราะฉะนั้นมันจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นรายเดือนนะฮะเชื่อป่ะว่าเด็ก ไทย ที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้าเยาวชนแล้วกันที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ใช้เงินซื้อโดยภาพรวมกับค่าใช้จ่ายกับบุหรี่ไฟฟ้าปีละนะ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ บาทเยอะมากเลยนะ ตกเฉลี่ยเดือนละ สองพันสองร้อยสี่สิบห้า บาท
คือต่ำสุด
เดือนละนะ
ต่ำสุดอาจจะห้าร้อยแม็กซ์อาจจะไปสองพันอะไรเงี้ยซึ่งมันก็น่าสนใจเขาบอกว่าอ่ะมันก็เป็นการขอเงินจากพ่อแม่หรือนี่นู่นนี่นั่นสิ่งที่เขาพยายามจะบอกว่าน้องๆเด็กๆหยุดสูบเถอะ
อืมอืมอืม
เอาอย่างนี้ไหมซื้อบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยอย่าไปซื้อเลยเก็บเงินสามสิบปีเราออมได้ หนึ่งจุดแปด ล้านนะหนูลูกแต่ถามว่าไอ้คนจะ
หนึ่งล้านแปดแสนบาทอืม
แต่ใช้เวลาสามสิบปีถามว่ามันดูล่อใจไหมเงินล้านแปดแต่เอาจริงคนอาจจะคิดว่าอะไรรู้ป่ะสูบตอนนี้มีความสุข มันก็เลยรู้สึกว่าไม่พร้อมที่จะเก็บเพราะอีกตั้งสามสิบปีกว่าจะได้ล้านแปดอะไรเงี้ยแต่ถามว่านี่เขาพยายามจะชี้ชวนและชักชวนเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของแค่เก็บเงินล้านแปดหรอกแต่มันสุขภาพผลเสียมันก็ยังเป็นที่ถกกันอยู่แหละว่ามันดีกว่ามันแย่กว่าหรือจะยังไงแต่ในเบื้องต้นนี้เมื่อมันเป็นสิ่งผิดกฎหมายถูกไหมคะ
อืม
มันผิดกฎหมายแต่เนี่ยถามว่าสิ่งที่ทำเนี่ยเขาไปสำรวจได้เนี่ยกลุ่มตัวอย่างในเด็กและเยาวชนจำนวนสี่ร้อยตัวอย่างบอกอายุด้วยนะ
ครับ
สิบสามถึงยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นผู้ใช้บุหรี่ไฟฟ้าทั้งหมด นั่นแปลว่าเรากำลังสัมภาษณ์คนที่ทำผิดกฎหมายทั้งหมดแต่เราก็ไม่ได้ทำอะไรต่อไง
อืมถูกต้องนะครับเชื่อไหมว่าส่วนใหญ่ เอาเงินมาจากไหนในเมื่อยังหาเงินไม่ได้ส่วนใหญ่คือพ่อแม่ให้เงินมาซื้อด้วยนะ ไม่ได้แปลว่าพ่อแม่เห็นด้วยหรือสนับสนุนนะแต่พ่อแม่อาจจะแบบแล้วใจอ่ะไม่รู้จะทำยังไงนะครับแต่ว่าคือพ่อแม่ให้เงินสนับสนุนถึง แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับซึ่งอ่ะอย่างที่บอกนะฮะถ้าเราจะบอกว่าโอ้โหเก็บต้องสามสิบปี อ่ะ คนที่นะตอนนี้อายุสี่สิบหรือห้าสิบก็ได้ กี่คน
ยังสูบบุหรี่อยู่
กี่คนที่ไม่มีเงินเก็บล้านแปด
ก็เพราะว่ามันคือเขาอาจจะมองว่าซื้อบุหรี่ตอนนี้มันเป็นความสุขของเขาณปัจจุบันเขาเครียดอยู่อะไรเงี้ย มันก็อาจจะไม่ได้บอกว่าเออทำถูกนะ <coughs> เครียดแล้วก็ต้องทำอย่างนั้นแต่ว่าบางทีการระบายความเครียดของคนแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะ
อืม
แต่มันเป็นเงินที่เยอะนะแล้วเด็กยังหาเงินไม่ได้เขาเลยรู้สึกว่าเออมันมันมันเป็นจำนวนเงินที่สูงพอสมควรแต่สิ่งที่น่าสนใจคือเขาพบว่าหน่วยงานและองค์กรที่มีหน้าที่กำกับกิจการภาพยนตร์หรือละครเนี่ยไม่ว่าจะออนไลน์หรือออฟไลน์เนี่ย
ครับ
มักจะปล่อยให้มีตัวละครในภาพยนตร์และผู้ทรงอิทธิพลบนโลกออนไลน์สูบบุหรี่ไฟฟ้ามันก็เลยมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจสูบบุหรี่ไฟฟ้ามากขึ้นสูงสุดของถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ปานกลางอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อรวมกันแล้วก็บอกว่า ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เลยรู้สึกว่าสื่อบุคคลอย่างผู้ทรงอิทธิพลบนโลกออนไลน์เนี่ยมีผลต่อการตัดสินใจพอมันพูดคำนี้ขึ้นมาก็จะมีคนบอกว่าคิดว่าเด็กแยกแยะไม่ออกแล้วเดินตามถนนมันก็มีคนสูบอยู่แล้วหรือเปล่ามันก็วนกันอยู่อย่างเงี้ยนึกออกปะ
อืมครับ
บางคนก็บอกสื่อต้องทำอะไรบ้างบางคนก็บอกว่าอ่ะสื่อทำไปเซ็นเซอร์ไปแล้วชีวิตจริงไม่เห็นคนสูบบุหรี่หรือไงถ้าสุดท้ายมันจะกลับไปที่อะไร
อืมแล้วในในระหว่างที่เราบอกกันว่าโอเคบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายมีความพยายามปราบปรามอยู่บ้างแบบจริงจังบ้างไม่จริงจังบ้างเนี่ยปรากฏว่ามีตัวเลขนะครับคือคนกลุ่มนี้นะฮะ เยาวชนไทยเนี่ยนะฮะสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นจาก สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเยอะมากนะจากสามน่ะกลายเป็น สิบเจ็ดน่ะนะครับเพิ่มขึ้นถึง
อืม
ห้าจุดสาม เท่าด้วยกันนะครับก็สะท้อนสะท้อนปัญหานะอืม
เพราะว่า มันซื้อง่าย และพอมันใช้คำว่าเอ่อมันไม่ได้สูบและเดือดร้อนคนอื่น แต่สำหรับคนที่เป็นผู้รับเขาก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้าหรือบุหรี่ไม่ไฟฟ้า มันก็เดือดร้อนอยู่ดีอะนึกออกปะแต่มันก็เป็นก็กลับไปที่ว่าผิดกฎหมายและยังใช้ได้
ครับ
และในเมื่อแบบสำรวจทำได้ทั้งสี่ร้อยรู้ว่าผิดกฎหมาย มันต้องมีรู้ที่ซื้อมันอยู่ตรงไหนอะบอกแล้วไง คนรอบข้างรู้ ทุกคนรู้ แต่มันจะมีคนไม่รู้อะ
หมายถึงตำรวจเหรอ
Green Morning Show.